โครงงานพัฒนารายรับรายจ่ายผ่านเอพพลิเคชันเซฟมันนี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโกมลชนก นุ่มดี ห้อง กบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรวรรณ นิลอุบล ห้อง กบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรสินี นาคสวัสดิ์ ห้อง กบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุญญดา เจื้อจุ้ย ห้อง กบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ แก้วกาหลง อยู่ห้อง กบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ในสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าคนส่วนใหญ่ประสบปัญหาใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่ให้ความสำคัญต่อการบริหารเงิน เหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ให้ความสำคัญต่อการบริหารเงิน เนื่องจากการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายที่ยุ่งยากและเสียเวลา ที่คนส่วนใหญ่มักบันทึกในกระดาษ หากต้องการบันทึกในครั้งต่อไป อาจหาแผ่นบันทึกไม่เจอ หรืออาจชำรุดและการฉีกขาด ผู้จัดทำจึงทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายให้น่าสนใจ ให้การทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และเป็นการนำเทคโนโลยีในปัจจุบันมาใช้ให้เป็นประโยชน์
แนวคิดเกี่ยวกับวิธีทำบัญชีรายรับรายจ่ายผ่านเอพพลิเคชัน การบันทึกบัญชีในแต่ละวันจำเป็นต้องมีความสะดวกรวดเร็ว และการใช้งานที่ง่ายและสามารถรู้ผลรายรับรายจ่ายได้ทันที หนึ่งจุดหนึ่ง การนำเทคโนโลยีในปัจจุบันมาประยุกต์ใช้ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีมากมายและมีความพัฒนาขึ้น เทคโนโลยีมีความเติบโตมากจนผู้คนสามารถทำงาน เรียน ช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง เพียงแค่โทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว โทรศัพท์มือถือมีความสามารถมากในการทำงานต่าง ๆ มีแอปพลิเคชันที่หลากหลาย ผู้ใช้สามารถเลือกการใช้งานได้ตามสะดวก จุดสอง การบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อยุคปัจจุบันมีความพัฒนาด้านเทคโนโลยี การพัฒนาบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายก็ควรถูกพัฒนาด้วยเช่นกัน การบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายผ่านแอปพลิเคชันต้องมีความสะดวกรวดเร็วและมีความถูกต้องในการบันทึก แอปพลิเคชันคำนวณรายรับรายจ่ายอัตโนมัติ ผู้ใช้ไม่ต้องคำนวณเองเหมือนในกระดาษ
โครงการครั้งนี้จะพัฒนาการบันทึกรายรับรายจ่ายของทุกคน โดยผ่านแอปพลิเคชัน Save Money ผู้จัดทำเลือกแอปพลิเคชัน Save Money เนื่องจากเป็นแอปพลิเคชันที่ครอบคลุม มีรายรับรายจ่ายหลายรายการและไอคอนที่หลากหลาย ให้ผู้ใช้ได้เลือก หรือผู้ใช้สามารถเลือกเขียนรายการเองได้ มีการสรุปการบันทึกรายรับรายจ่ายแบบต่อสัปดาห์ และต่อเดือน มีการสรุปเป็นกราฟ และสรุปตามหมวดหมู่ เพื่อให้ผู้ใช้ทราบถึงการเงินได้ง่าย เข้าใจและรวดเร็ว
หนึ่ง เข้า เพลย์สโตร์ และ แอปสโตร์ กดค้นหาแอปพลิเคชัน เซฟมันนี่ และกดติดตั้ง สอง กดเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชัน จากนั้นทำรายการบันทึก สาม หากบันทึกรายรับ ผู้ใช้สามารถเลือกรายการรับและไอคอนได้ สี่ หากเป็นรายการจ่าย ผู้ใช้สามารถเลือกรายการจ่ายและไอคอนได้ ห้า ภาพรวมของการบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน หก การสรุปภายในหนึ่งเดือนแบบต่อสัปดาห์ ว่าภายในนั้นผู้ใช้ใช้จ่ายหรือรับมาเท่าใด เจ็ด การสรุปแบบกราฟ เป็นกราฟรายปี แปด การสรุปแบบหมวดหมู่จะทำให้ผู้ใช้เข้าใจง่ายขึ้น เก้า หากผู้ใช้เป็นพนักงานเงินเดือน สามารถบันทึกรายการรายรับเป็นออโต้ได้ สิบ หากผู้ใช้เป็นนักเรียนนักศึกษา ที่ได้รับรายได้เป็นอาทิตย์ สามารถบันทึกรายการได้แบบออโต้ได้ สิบเอ็ด หากผู้ใช้มีค่าใช้จ่ายคงที่หรือต้องจ่ายเป็นประจำทุกเดือน สามารถเข้ามาบันทึกโดยใส่รายละเอียดของค่าใช้จ่าย จำนวนเงิน และวันที่ที่ต้องจ่าย สิบสอง ผู้ใช้สามารถส่งข้อมูลออกไปยังไฟล์ ซี เอส วี ได้ สิบสาม หากผู้ใช้กลัวข้อมูลหาย ผู้ใช้สามารถเลือกสำรองข้อมูลไว้ได้ สิบสี่ หากผู้ใช้ต้องนำข้อมูลที่สำรองไว้เข้ามาในแอปพลิเคชัน สามารถกดเข้าไปที่การนำข้อมูลเข้า และเลือกไฟล์ได้เลย
ประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง ทำให้การบัญชีรายรับรายจ่ายสะดวกรวดเร็วขึ้นให้เป็นที่น่าพอใจของผู้ใช้บริการ สอง เป็นแอปพลิเคชันที่มีความครบถ้วน ด้านรายรับรายจ่าย ด้านสรุปค่าใช้จ่าย ด้านข้อมูลต่างๆ และด้านข่าวสาร ผู้ใช้บริการสามารถทราบถึงข้อมูลต่างๆ ได้รวดเร็ว สาม แอปพลิเคชันมีจุดเด่นหลายด้าน จึงเป็นที่ดึงดูดให้คนส่วนใหญ่เข้ามาใช้ สี่ การนำเทคโนโลยีมาพัฒนาการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายที่สามารถทำได้ง่ายๆ ประหยัดเวลาไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ทำให้คนส่วนใหญ่กลับมาสนใจด้านการทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย ห้า เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์
แอปพลิเคชัน Save Money มีการสรุปรูปแบบที่หลากหลาย ที่ทำให้ผู้ใช้เข้าใจง่าย แอปพลิเคชันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจเสมอ มีข่าวเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า การจองวัคซีน การบริหารเงิน ทำให้ผู้ใช้มีความทันข่าว รู้ข้อมูลของข่าวต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว แอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนข่าวทุกวัน และความสำคัญของแอปพลิเคชัน Save Money คือ สามารถส่งข้อมูลออกไปยังไฟล์ ซี เอส วี ได้ เป็นไฟล์ข้อความประเภทหนึ่งที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลในรูปแบบตาราง ผู้ใช้สามารถส่งข้อมูลให้ผู้อื่นได้ หากผู้ใช้กลัวข้อมูลหาย แอปพลิเคชัน Save Money มีการสำรองข้อมูลให้ผู้ใช้ และการนำเข้าของข้อมูล
รูปภาพของชิ้นงานประกอบ